อยากรู้ไหมว่าถ้าจะซื้อบ้านมือสองต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่บ้าง ถ้าอยากรู้ดูให้จบคลิปนะคะ หลังจากที่ทุกคนนะคะเลือกบ้านที่ถูกใจได้แล้ว สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเตรียมเงินไว้ก็คือเงินจองหรือเงินมัดจำค่ะ ซึ่งเงินจองหรือเงินมัดจำเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนที่ทำสัญญาจะซื้อจะขายกับทางเจ้าของบ้าน ซึ่งสัญญาจะซื้อจะขายฉบับนี้นะคะ เราเนี่ยจะสามารถใช้ตอนที่เราจะนำไปกู้ซื้อบ้านกับทางธนาคารค่ะ แล้วก็จะไว้ใช้เป็นหลักฐานตอนที่นัดโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินด้วยค่ะ ซึ่งทั่วไปนะคะเราจะวางเงินมัดจำนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทแล้วแต่ตกลงค่ะ ซึ่งเบสิกก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครที่จะซื้อเป็นแบบเงินสดนะคะ ขั้นต่ำเลยที่เราจะวางเงินมัดจำก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทค่ะ เงินก้อนที่สองนะคะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้เลยคือค่าประเมินบ้านค่ะ ซึ่งค่าประเมินบ้านนี่นะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือกกู้กับทางธนาคารเท่านั้นค่ะ มาประเมินบ้านที่เราจะซื้อค่ะ เพื่อให้ธนาคารนะคะ ประเมินวงเงินสินเชื่อให้กับทางเราค่ะ โดยที่เรททั่วไปนะคะ ก็คือจะขึ้นอยู่กับทางธนาคาร แล้วก็ประเภทของบ้านค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ โดยที่บางธนาคารนะคะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นค่ะ เป็นฟรีประเมินนะคะ หรือบางธนาคารนะคะ เราก็สามารถออกค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ไปก่อน แล้วถ้าเกิดเราเลือกเขานะคะ เขาก็จะมีการเวฟหรือว่ามีการคืนค่าประเมินให้กับเราด้วยค่ะ เงินก้อนที่สามนะคะ ก็จะเป็นค่าจดจำนองค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่ขอสินเชื่อกับธนาคาร เช่นเดียวกับค่าประเมินบ้านนะคะ ซึ่งเงินค่าจดจำนองนี้นะคะ ต้องเตรียมไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคากู้ค่ะ หรือว่าวงเงินในการที่เราจะกู้นะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ กู้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ต้องเตรียมค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นณวันที่โอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อด้วยเงินสดนะคะ ก็สามารถตัดค่าใช้จ่ายนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีค่าประกันค่ะ ซึ่งค่าประกันนี้นะคะ ก็จะเป็นการบังคับโดยกฎหมายอยู่แล้วค่ะ ทั้งประกันอัคคีภัยแล้วก็วินาศภัยนะคะ ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับมูลค่าของบ้านด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ธนาคารนะคะ ก็จะเก็บพร้อมกับค่าผ่อนรายเดือนของเราอยู่แล้วค่ะ เงินก้อนสุดท้ายนะคะ เงินก้อนที่สี่ที่เราต้องเตรียมก็คือค่าโอนกรรมสิทธิ์และค่าอากรแสตมป์ค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้นะคะ จะเกิดขึ้นณวันโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินเช่นเดียวกับค่าจดจำนองค่ะ โดยที่กรมที่ดินนะคะ จะคิดค่าจดทะเบียนสิทธิอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ ส่วนค่าอากรแสตมป์นะคะ จะคิดอยู่ที่ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายค่ะ ซึ่งสองส่วนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสามารถตกลงกับทางเจ้าของบ้านได้ค่ะ ว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบในส่วนนั้น แต่โดยทั่วไปนะคะก็จะเป็นการรับผิดชอบคนละครึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเรานะคะสามารถต่อรองกับทางเจ้าของบ้านได้นะคะ ว่าให้ทางเจ้าของบ้านเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ ก็จะถือว่าเราได้กำไรอีกเช่นกันค่ะ ส่วนค่าอื่นที่เหลือนะคะ เช่นภาษีเงินได้หรือภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของทางผู้ขายที่ต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่ะ สรุปแบบรวบรัดนะคะ เงินก้อนที่หนึ่งค่ะ คือเงินวางมัดจำหรือเงินจองนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันทำสัญญาซื้อขายค่ะ ส่วนเงินก้อนที่สองนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่กู้ซื้อบ้านกับทางธนาคารนะคะ ก็จะมีค่าประเมินบ้านค่ะ ส่วนเงินก้อนที่สามและเงินก้อนที่สี่นะคะ จะเกิดขึ้นณวันโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินค่ะ นั่นคือค่าจดจำนอง ค่าโอนกรรมสิทธิ์ และค่าอากรแสตมป์ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับผู้ขายนะคะ นั่นคือภาษีเงินได้หรือภาษีธุรกิจเฉพาะค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในการเตรียมความพร้อมในการเตรียมค่าใช้จ่ายในการเลือกซื้อบ้านสวยๆที่ทุกคนถูกใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากรู้ว่าคลิปหน้านะคะแนนจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย